น่าจะรู้จักกันมาบ้างนะครับ กับชื่อของอินทรีแดง ตอนนี้นะครับทางสตูดิโอผู้สร้าง The Lake บึงกาฬเตรียมตัวที่จะรีเมคอินทรีแดงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
Film Force SHOT NEWS
ทางค่าย Hollywood Thailand นะครับผู้ที่เป็นค่ายสร้าง The Lake บึงกาฬเนี่ยภาพยนตร์สัตว์ประหลาดที่เร็วๆนี้เราจะได้ดูกันนะครับประกาศสร้างภาพยนตร์ฮีโร่พันธ์ไทยกับภาพยนตร์เรื่องอินทรีแดงภาคใหม่ที่มีกำหนดฉายในปี 2024 ครับโดยเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ reboot ไม่ใช่ภาคต่อเวอร์ชันเดิมที่อนันดาเอเวอริงแฮมได้มีการเล่นเอาไว้นะครับและจากข้อมูลตอนนี้นะครับจะได้นักแสดงที่เป็นคนรุ่นใหม่เลยและยังไม่มีการประกาศ cast ออกมาตอนนี้ด้วยนะครับผมมาจำได้อินทรีแดงผมเคยดูตอนเด็กๆเด็กๆคือไม่ได้ทันยุคมิตรชัยบัญชานะครับมิตรชัยบัญชานะผมเคยดูตอนเช้าประมาณ 9 โมงหรือ 10 โมงนี่แหละช่วงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นปิดเทอมแล้วไม่มีอะไรทำไงเราก็ต้องมานั่งดูหนังไทยที่เขามีการย้อนมาฉายตอนนั้นน่ะอินทรีแดงรู้สึกจะมีหลายภาคมากเลยนะแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่มิตรชัยบัญชาเล่นแล้วก็เขาฉายตั้งแต่ภาคแรกเลยอะแล้วฉายวันละภาควันละภาควันละภาคช่อง 7 ตอนเช้าผมจำได้เลยตอนนั้นช่วงปิดเทอมเราก็นั่งดูนั่งดูนั่งดูโอ้โหมันเป็นยุคหนังเก่าเนาะหนังเก่ายุค 80 เลยอะ 80 90 อะแล้วก็ดูว่าอ๋อนี่ภาคเนี่ยภาคนี้เป็นอย่างนี้ภาคนี้เป็นอย่างนี้มันพูดถึงเรื่องของฮีโร่ชื่อว่าอินทรีแดงนะครับก็จะใส่ชุดเป็นเหมือนชุดหนังทั้งตัวนี่แหละหนังเหมือนชุดเอลวิสอะใส่ถุงมือใส่อะไรอะแล้วก็ใส่หน้ากากที่เป็นหน้ากากรูปอินทรีแดงนะครับก็ใช้ชื่อว่าอินทรีแดงอินทรีแดงจะเป็นฮีโร่ที่ใช้ทั้งปืนทั้งมีการต่อยเตะนะครับไม่เหมือนกับฮีโร่ของมาเวลที่เรารู้จักกันนะเพราะฉะนั้น ก็จะมีความดิบมีความเถื่อนกว่าฮีโร่ของมาเวลเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ตัวของอินทรีแดงเนี่ยครับเหตุผลที่มันเป็นตำนานเพราะว่าตัวของคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยครับในขณะที่เขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีแดงอยู่เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างการถ่ายทำครับนั่นก็คือฉากที่ตัวของอินทรีแดงกำลังเกาะเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะตามขึ้นไปทำภารกิจสักอย่างหนึ่งนี่แหละเหมือนเป็นความต้องการของมิตรชัยบัญชาเองมั้งที่เขาจะเล่นเองเล่นฉากบู๊นั่นเองเหมือนทอมครูซนะฮะที่เล่นฉากแอคชั่นด้วยตัวเองโดยไม่ใช่สตันท์แมนมิตรชัยบัญชาเหมือนกันครับไม่ใช่สตันท์แมนในการขึ้นเกาะเฮลิคอปเตอร์ครับแล้วก็เหมือนเป็นการพลาดครับในการที่ตกจากเฮลิคอปเตอร์นั่นคือฉากสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องอินทรีแดงภาคสุดท้ายที่เราได้ดูกันในเวอร์ชันของมิตรชัยบัญชาเขาจะตั้งค้างภาพของคุณมิตรชัยบัญชาในขณะที่กำลังจะตกจากเฮลิคอปเตอร์ทิ้งเอาไว้ผมจำได้เลยนั่นคือภาพสุดท้ายที่ผมได้เห็นภาพยนตร์เรื่องอินทรีแดงเวอร์ชันเก่านะครับอินทรีแดงภาคก่อนนี่มีกี่ภาคที่มิตรชัยบัญชาเล่นเนี่ยนี่มีคนเล่นหลายคนนะ ผมเพิ่งรู้เนี่ยผมนึกว่ามีแค่มิตรชัยบัญชาคนเดียวที่เล่นเป็นอินทรีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่อินทรีแดงนี่มีผู้ที่เคยรับบทอินทรีแดงหลายคนมากๆเลยเริ่มมีการทำภาพยนตร์ครั้งแรกเนี่ยก็คือปี 2502 ในอินทรีแดงที่ชื่อว่าเจ้านักเลงนะครับได้คุณมิตรชัยบัญชาเล่นเป็นอินทรีแดงจากนั้นมาครับก็มีภาคที่ชื่อว่าทัพสมิงคลาอวสานอินทรีแดงปีศาจดำเจ้าอินทรีอินทรีทองซึ่งเป็นภาคสุดท้ายที่คุณมิตรชัยบัญชาได้มีการเล่นเอาไว้จากนั้นก็จะมีหลายๆสตูดิโอได้มีการทำออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของสิงหาสุริยงนะครับอันนี้มารับบทเป็นอินทรีแดงในปี 2520 ในภาคที่ชื่อว่าบินเดี่ยวมีภาคพลายมหาการได้คุณกรุงศรีวิไลเล่นนะครับมีภาคอินทรีพยองได้คุณจารุณีสุขสวัสดิ์เล่นนอกจากนั้นมาในปี 2540 นะครับอินทรีแดงถูกกลับมาทำมาอีกครั้งโดยได้คุณเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์มาเล่นปี 2553 ได้อนันดาเอเวอริงแฮมรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยจะเป็นปี 2562 ได้คุณอ๋อมอัครพันธ์มาเล่นเป็นอินทรีแดงนะครับโอ้โห เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าอินทรีแดงมีคนเล่นหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยน่าสนใจว่ะจริงๆอ่ะผมมันรู้สึกว่าคนไทยจะปรามาสหนังไทย คนไทยจะดูถูกหนังไทยกันเป็นปกติ ซึ่งของอย่างเงี้ยมันต้องใช้การเปิดใจดูนะครับโดยปกติแล้วในอินทรีแดงเนี่ยคือฮีโร่สัญชาติไทยที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในยุคที่ไม่ได้มีภาพยนตร์ฮีโร่แบบเนี้ยลองคิดดูนะครับในยุคที่ไม่ได้มีภาพยนตร์ฮีโร่ให้เปรียบเทียบแบบเนี้ยมันจะน่าสนใจขนาดไหนแล้วในยุคนี้ภาพยนตร์ฮีโร่มันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเราคอยดูแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ทางค่ายที่กำลังจะมีการ reboot รีเมคขึ้นมาใหม่ก็คือทาง Hollywood Thailand นะครับค่ายที่สร้าง The Lake บึงกาฬนั่นแหละตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศ cast ออกมาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอินทรีแดงภาคนี้อาจจะไม่ได้มาแค่คนเดียวนะเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นการเปิดจักรวาลไทยฮีโร่ ขึ้นมาก็ได้ เป็นแค่ข่าวลือนะครับแต่ว่าน่าจะมาแน่ๆแหละในปี 2024 ปีหน้านะครับกับอินทรีแดงใครรอคอยอยู่รอคอยติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel